สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล พาคุณผู้ชมมาดู โคมัสุ PC 200รุ่น 8 M0 ครับ อยู่กันกับหน้างานของทีมงานพาทิตคอนสตรักชั่นนะครับอยู่ที่กุดตะกร้าครับกุดตะกร้า อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ก็ เหมือนอยู่บนภูเขาเลยนี่คุณผู้ชม ถมขึ้นมาซะสูงเชียว โคมัตสุ PC 200รุ่น 8 M0 น่าจะเป็น รุ่นแรกๆเลยครับใน M0 ตัวแรกๆเลยมั้ง รถน่าจะ 20,000 ชั่วโมงอัพครับ ยังไม่ได้เข้าไปสอบถามหรือว่าพูดคุยนะครับ เป็นงานโยนดินไปก่อนครับ ซานี่เวียงขึ้นมาตักไปขึ้นมานะครับแล้วก็โคมัสุนี่เวียงต่อไป รอบก่อนที่ผมมาเนี่ยเขาทำงานกัน4คันเลยนะ มารอบนี้เหลือ2คัน ค่อนข้างลมครับข้างบนนี้ <laughs> ถ้ามีเสียงลมรบกวนเยอะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ อาจจะดูมืดๆย้อนแสงนิดๆนะ ไม่มีพื้นที่ในการยืนถ่ายเท่าไหร่ครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย ค่อนข้างสูงนะนี่ นี่คือบรรยากาศโดยรอบของบ่อนะครับ ให้ผู้ชม ดูเลย ทางด้านนี้ก็เป็นกองดิน นี่ก็เป็นพื้นที่การเกษตรครับของชาวบ้านนะ โอ้ ลมพังอยู่แล้วคุณผู้ชม อู้ เดินลำบากครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนฝั่งกันหน่อยคุณผู้ชมไม่ไหว ลมแรงจัดครับ ถ้าออกขึ้นมาสูงมากเลยครับนี่ดูต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จัดให้ชมเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปงานโยนดิน จัดให้ชมประมาณ8นาทีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าโคมัตสุ PC200-8M0 นะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาแล้วครับ